ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากครับ
ครัวคุณต๋อย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมากันเป็นประจำเรื่องกินเรื่องใหญ่
มาแล้วมาแล้ว
you are what you eat ทุกคนจะต้องพร้อมสำหรับการรับประทานพร้อมสำหรับการทำงานแต่มีบางคนไม่ค่อยพร้อม
เพราะอะไร
เพราะว่าจะเข้ารายการกึกกักกึกกักกึกกัก
อ้าวทำไมหนูคือกากอะไรเพราะหนูมีจดหมายไง
อ๋อ
อ๋อนี่นี่นี่
แต่ก่อนที่จะมาถึงจดหมาย
อย่าไปเถียงกันขนาดนั้นเดี๋ยวคนนึกเขานึกว่าเราทะเลาะกันจริงๆ
เออ
หนูทะเลาะกันหนูไม่ถูกใจพี่ณวัฒน์นานแล้วครับอา
เอออย่าดิใจเย็นๆ
มันเป็นของที่อยู่ในใจหนู
เออ
เออจะว่าไง
ระบายออกมาตรงนี้เลยคุณผู้ชม
เออเออใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออว่าไง
คุณ
ใจเย็น
โถเรื่องแค่
ใจเย็นๆคุณใจเย็น
ใจเย็น
นี้เอง
อย่าดีกว่าพี่ณ
ใจเย็น
แต่
โอ
วัฒน์
ก่อน
โอ้ยอย่า
้ย
เอ้ย
ทะเลาะกันเลย
โถ่แต่
ไม่พี่
แต่
อย่าดิอย่า
ใจเย็น
แต่ก่อน
ทะเลาะกัน
เรื่องแบบนี้หนูไม่เคยห่วงพี่อยู่แล้ว
คุณก็เป็นคนดี ตั้งแต่คุณมีการ
เฮ้ยอย่า
อยู่
อย่าเด็ดขาด
อย่าอาเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
ทะเลาะกันตายดีกว่า วัดโธ่
ไปล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เว้ย เดี๋ยวฆ่าตัวตายซะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช้ใช้นิ้ว
อ่า ไม่
เฮ้ย
เออ
ไม่เคยได้ยินดัชนีปลิดชีพเหรอ
อ๋
อ่า
โอ้
อ
เนี่ยอาสามารถจิ้มเพื่อสกัดจุดเวลาจะทำอะไรหยุดได้เลยนะ
ถูกต้อง
เออ
สมมติเราจะทำอะไรอยู่เงี้ยจะ
เออ
เห็นนะ
เฮ้ยเออไม่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเป็นไปได้มันจะเป็นไปได้
ดัช นี่แน่คลายให้
เนี่ยเห็นไหม
เออ
บอกเลยว่าเป็นคืออาเนี่ยเขาเรียนรู้มาจากเส้าหลิน
เห็นนะ ใช่
เออ
การที่สกัดจุดแบบนี้คือ
โอ้อ๋อ
น่ะ
แล้วถ้ายังไงถ้าปล่อยปั๊บ ปั๊บ
เนี่ยเห็นไหม
น่ะ
อ๋อ
บอกแล้วว่าการที่ทำอาหนูเหนื่อย
เนี่ย
พอแล้วแหละอาแจกของเหอะ
แจกของ
แจกได้
วันนี้เราเอาของมาแจกนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ท่านโทรศัพท์ได้เลยเบอร์ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้น่าได้จริงๆเพราะว่าผมไปเดินมาเองเลย
แจกเลย อ่ะ
อย่างที่เรียนชมทราบนะครับ
ไปที่ไหนมาบอกเขาไป
ผมไปสวีเดน
โอ
โอ้โห้
ที่สวีเดนเจอไหม
ไปฮะ
ไม่เจอ
ไม่เจอไปไหนต่อ
เมื่อไม่เจอที่สวีเดนผมไปเบลเยียม
โอ้
โอ้โห
ท่านผู้ชมครับ
เจอที่เบลเยียมแน่ๆ
ไม่เจอครับ
โอ้
แล้วผมไม่มีการละความพยายาม
เราไม่ท้ออยู่แล้ว
เราไม่ท้อ
ผมไปฝรั่งเศส
โอ้โห
ฝรั่งเศสยังไงก็ต้องเจอที่ชองอลิเซ่
ไม่เจอ
ไม่เจอ
ไม่เจออีก
ผมไปเจอที่พาหุรัตน์ครับ พี่
พี่ พี่เดินทางไปไกลมากเลยแล้วมาเจอพาหุรัตน์อ่ะ
ผมเจอในเมืองไทยนี่แหละครับไม่ใช่พาหุรัตน์แต่วันนี้ผมจะแจกครับเตาแก๊สอเนกประสงค์ใช้
ครับ
ครับ
งานง่ายไม่ยุ่งยากพกพาสะดวกไม่ว่าเอาไปที่ไหนที่ไหนกับคุณก็ได้หมดไม่ว่าจะต้มผัดแกงทอดทำได้อย่างสบาย
ครับ
แถมยังแถมอีกด้วยมีกระทะเกาหลีให้อีกด้วยนะครับ
นี่
เราแจกท่านผู้ชมทั้งเตาแก๊สทั้งกระทะนี่นะเอาไปทำที่ไหนก็ได้เป็นชุด
เป็นชุด อืม อ่า
เราแจกทั้งหมดสิบชุด
ครับ
ชุดหนึ่งเนี่ยท่านเชื่อหรือไม่
ฮะ
ผมโชคดีมากที่ไปสวีเดนเบลเยียมฝรั่งเศส
เบลเยียม
ฝรั่งเศส
แล้วไม่เจอมาเจอเมืองไทยชุดละเก้าร้อยแปดสิบบาท
อ่า
โอ้ย
เราแจกให้ทั้งหมดสิบชุดเก้าชุดสำหรับคนที่โทรเข้ามาแต่อีกหนึ่งชุดสำหรับใครที่เป็นสมาชิกนิตยสารครัวคุณต๋อยจับแจกไปเลย
อ่า ครับ
รวมทั้งสิ้นสิบ
เก้า
เก้า
ชุด ทำงาน
เขาว่าเก้าเลยเขาว่า
พอ
เก้า
เก้าด้วย
พอกันพอทั้งคู่พอกันทำงานนะท่านผู้ชม
เก้าสองคนเลย เก้าสองคนอ่ะ
ครับ
รวมทั้งสิ้นสิบชุดมูลค่าทั้งสิ้นรวม
เก้า
เก้า
เก้าพัน
พัน
พันแปด
แปดร้อย
แปดร้อย
ร้อย
บาท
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 เอาไปเลย แต่มันน่าได้จริงๆนะท่านผู้ชม
อ่านี่
มันน่าได้จริงๆมันสนุกมากบางทีท่านไปอยู่ในสวนในบ้านท่านเงี้ย
อ่า
อ่านี่นี่
บางทีนะขี้เกียจจะยกเตาแก๊สใหญ่ๆไปเอาถังแก๊ส
นี่
อุ่นได้อุ่นได้
ยักษ์ไปเอานี่มาเล่นได้สบายๆ
เห็นนะ
ยังไงปลด
เลย
อ่า
ปลดไฟเปิดไฟบอกเขาหน่อย
อ่าท่านผู้ชมนี่กดปั๊บแล้วเปิดปุ๊บแต่มีระบบ
นี่
safe มากขึ้นนะครับไม่ใช่ safe แปลว่าประหยัดนะครับ
นี่นี่
safe แปลว่าปลอดภัย
นี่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 
ครับ
นะครับเมื่อปิดปั๊บมันจะกระเด้งตัวตัดนะฮะแก๊สของคุณจะตัดร้อยเปอร์เซ็นต์อ่า
นี่ มันตัดเองเลย มันตัดเองมันไม่ใช่แบบว่าแบบโบราณอันนี้มันแบบเวลาจะใช้ปุ๊บกดลงไป
กดลงเปิดแก๊สก่อน
แล้วก็เปิด
อ่าไม่ใช่คุณนี่
อันนี้แบบปิดอันนี้แบบปิด
อ่ะ
นี่ถูก
อ่าอันนี้
อ่ะ
อ่า
แบบถูกอันนี้แบบถูก
นี่ทำอะไรมันค่อยๆหน่อยได้ไหมพ่อคุณทำอะไรมัน
อันนี้ไม่รวมนะ
โอ้
อันนี้ไม่รวม
อันนี้ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนี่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 เกี่ยวนี่อันนี้ไม่เปิดขวดด้วยในสนามไอ้พกพักพกพักได้ด้วยนะ
นะอันนี้ไม่เกี่ยว นี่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  ไม่เกี่ยว เออ เออ กิน
ก็
เอาไปเลยท่านผู้ชมเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่นั้นรีบโทรนะท่านของดีจริงๆ
อ่ะแล้วบางคน
ท่านผู้ชม
บางคนบอกร้อนจริงหรือเปล่าร้อนจริงไหม้
เฮ ย <laughs> ไม่ต้องเรารู้อยู่แล้วว่าร้อน
ตอบจดหมายเถอะ
ฮะ
อย่าลืมโทรโทรเลยนะครับโทรเลยดีของผมดีจริงๆนะ
เนอะดีดีดี อ่า
ของผม
อ่า
อ่า อันนี้ปิกนิกได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สมศรีจากสมาคมยอดเมียไทยค่ะ
อืม
ไม่ได้เขียนมาสนาน
อ่าถ้าจะไปทะเลาะ
อืม
สมาคม
กับผัวอยู่ดิ
สมาคมมีเรื่องดีๆจะบอกคุณคุณสามีทุกท่านนะคะ
ครับ
ครับ
คู่มือบูชาเมียเทพ
โอ้โห
อืม
เมียเทพ
ไม่เจ็บ
มีตุ๊กตาลูกเทพนี่มีเมียเทพอีกโอ
มีเมียเทพ
เอาเอาเอา
้
ก่อนออกจากบ้านให้หอมแก้มเมียหนึ่งที
อ๋อ
อ๋อ
สอง ถึงจุดหมายให้ไลน์บอกทุกครั้ง
โอ้
อืม
สาม หมั่นซื้อของแบรนด์เนมมาถวาย
อ๋อ
โอ้
เมียเทพ
สี่แก้วแหวนเงินทองคือสิ่งที่เมียเทพชอบ
โอ้โห
ห้า กดไลค์ Facebook เมียเทพเยอะ
โอ้โห
ๆหก อยู่ในโอวาทเมียเทพเสมอ
อ่า
คำเตือนห้ามบูชาเมียเทพครั้งละเกินหนึ่งองค์
โอ้
หากฝ่าฝืนอาจมีอันตรายถึงตายถึงชีวิตได้
โอ้โห คือคือให้มีเมียเทพองค์เดียว
องค์เดียว
โอ้ยงี้ผมสบายแล้ว
ทำไมอ่ะ
ทำไมครับทำได้
ทำหมดแล้ว
ผมทำหมดแล้วผมทำหมดแล้วแสดงผมบูชาถูกต้อง
หมด เออ
ถูกต้องถูกต้อง
เออ
ถูกต้อง
ถึงว่าทุกวันนี้เจริญขึ้นเจริญขึ้น
เจริญเจริญโอ้โห
เออ
อิ
แล้วก็มีมีเทพองค์เดียวด้วย
เอ่ออิสระบริกรมนามัสระเฮบร
อ่า ฮะทำอะไรฮะ
ฮะ
ทำไมฮะบูชาเมีย
ก็เวลาพูดกับเทพก็ต้องพูดภาษาเทพ
อ๋
อ๋อ
ภาษาเทพเวลาเรากลับไปบ้านพอเราเจอเมียเราสิ่งแรกที่เราต้องทำเนี่ยอิสระบริฮิมันกรมได้เฮบรบริกร
อ
อ
อ่า
อ่า
๋อวันนี้เป็นยังไงบ้างสบายดีใช่ไหมครับ
ใช่ไหม
อ่
ผม
ใช่แล้วเมียตอบมาว่าไงมั้ยพอเราพูดเสร็จเอ๊ะกริบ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 
า ว่า อ่า
ตอบว่า
ตัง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 
โอ้ แย่จังเลย
จะสวดอะไร
แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องใช้ตังค์
อันนี้ไม่ต้องใช้ตังค์
ไม่ใช่ตัง
ชุดละเก้าร้อยแปดสิบบาท
ครับ
เราแจก
สิบชุด
แฟนๆรายการเราเก้าชุด
ถูกต้อง
และอีกหนึ่งชุดแจกสมาชิกนิตยสารครัวคุณต๋อยรวมทั้งสิ้นมูลค่า เก้าพัน
เก้าพัน
เก้าพันแปดร้อยบาท
แปดร้อยบาท
ทำงานอย่างนี้เด้
ถูกต้อง
ขอบคุณมาก
ถึงว่าถือว่ายอด
อืม
ดีมาก
ผมมาตั้งใจผมคูณเลยชุดละเก้าร้อยแปดสิบคูณสิบมันได้ เก้าพันแปดร้อย ผมพูดชัดเจน
เนี่ยทำงาน
แล้วก็รอจังหวะเข้าเลยปุ๊บปุ๊บตอบ
จะแป๊บแป๊บ
จังหวะมันต้องต่อแบบ
เสียงดัง
ต่อแบบนี้
นี้
ไม่น่าเชื่อเปิดขวดได้
ว่า
อย่าพลาดนะฮะเวลาไปซื้อของตั้งใจซื้อนะแล้วก็ซื้อของดีๆมาให้ถึงแม้จะไม่ได้บอกยี่ห้อเพราะว่ามันก็เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเอาของมาขายอีก
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
อ่า
ไม่ใช่นะเราไม่ได้บอกยี่ห้อก็จริงแต่ว่าเราเอาของ
อ่าฮะ
โอ้โหสุดยอดดีนี่ตีไปก็ใจเสียวนะ
โอ้
กลัวว่าจะแตกกลางอากาศ
ไม่แตก
แต่ไม่ใช่
แตกได้ไงไม่แตก
รับรองของผม
นี่ไม่แตกไม่แตก
นี่ของผมดีจริงๆอันนี้อันนี้ไว้ทำบาร์บีคิวไง
อ่ะ
อ่า
แน่
ใช่ใช่
นี่ไง
ย่างแบบเกาหลีเกาหลี
ตั้งไฟได้เลยอันนี้ตั้งนี่ตั้งได้เลยนะอันนี้อันนี้
หมูย่าง เนี่ยถ้าสมมติจะตั้งตั้ง
เป็นแบบนี้
นี่
งี้ปัง
ตั้งนี่ได้เลยแล้วก็ทำหมูกระทะกันไง
แล้วติดไฟปั๊บ ใช
อ่า
ทำหมู่ย่างเกาหลีก็ได้ได้ได้
นี่เอามันหมูวางนี่นะแล้วก็โอ้โห
ใช่ใช่ใช่
นี่
ค่อยๆ
อันนี้อย่าเอาน้ำใส่เข้าไปนะ
อ่าใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้
ใส่ไม่ได้นะใส่ไม่ได้ใส่เขารู้อ๋อเลย
เขารู้ เขารู้มันทะลุจะใส่ได้ไงคุณไตรภพ
เออเดี๋ยวคนคนดูไม่รู้เรื่องไง
ถ่ายแล้วอย่างนี้นะเปิดขวดดีกว่า
เห็นนะ
อันนี้เรียกว่า
แล้วแล้วนี่ safety นะดูนะผมบอกนะผมชอบมากนี่นะ
อ่า อ่า เออ
กดตรงนี้ซะก่อนแล้วเวลาจะเปิดเปิดทางนี้ใช่ไหม
อ่า อ่าแวบอ่าถูกครับเปิดแล้วอ่า
นี่เห็นนะไฟขึ้นเลยเห็นนะ
อ่า
ไม่ใช่ตุกแตกตุกแตกตุกแตกไม่รู้ตั้งกี่ที
อ่าถ้าปิดปิด
แล้วเวลาจะปิดเนี่ยกลัวว่ามันไอ้นี้แก๊สไม่ลงใช่ไหมไม่
นี่
แก๊สมันจะหมด
ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวพอเราปิดปั๊บ
ปึ๊บปึ๊บอ่า
อ่า
มันดีดแก๊สกลับเองเลยเห็นป่ะ
เด้ง นี่
ชุดนี่จริงๆเนี่ยตอนแรกนี่ราคาชุดละนะ
เท่าไหร่ฮะ
แสนแปดนะ
โอ้โห
โอ้โห
อันนี้
ผมไปผมไป
บังเอิญ
ต่อ
ต่อต่อ
อา
รอง
รองต่อ
อาต่อยรู้จักกับเจ้าของร้าน
เหลือเก้าร้อยแปดสิบเอามาแจกเห็นไหม
จากแสน
อ่ะโอเค
ฮะฮะ
หนึ่ง
อ่ะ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 
แสนหนึ่งต่อเหลือเก้าร้อยแปด
แปด แสน
ร้อยเก้าร้อย
สิบ
อ่ะ
แปดสิบ
อ่ะครับ
แสนแปดด้วย
อ่ะครับ
แสนแปด
แสน
ช่วงนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวหมอเรียกกินยาครับ
โอเคเดี๋ยวขอไปกินยาก่อนนะ
แสนแปดเหลือเก้าร้อยแปดสิบ
จริงๆ แต่ก่อนจะจากกันไปในช่วงนี้ก็อยากให้ท่านได้รับสิ่งดีๆเข้ามาใกล้ๆกันก่อน
เข้าใกล้
ครับ
อ่ะเข้าใกล้เร็วมากโอ้
เอกระบริเฮมรัสนีนะ
ย
เอาบูชาเมียเทพ
เอา
เอา
อ่ะ
เมีย
บูชา
เดี๋ยวไปกินยาเดี๋ยวไปกินยา
เทพ
เดี๋ยวไปกินยาเดี๋ยวไปกินยาเมื่อเช้ากินไปแล้วสองเม็ดนะ
เดี๋ยวไปกินยา อ่ะเดี๋ยวกินอีกสองเม็ด
มันอยู่ได้
เสี่ยงเม็ดเลย
นะใช่ใช่
แค่ชั่วโมงเดียว
โอเคโอเคพักสักครู่เดียวครับ
อ่ะ
ครองแครงกรอบครับ
ด้วยตัวกลิ่นกับตัวผิวสัมผัสเขาก่อนเนี่ยโอ้โหแวววาวมาก
คุณไตรภพถ้ามีฟันปลอมก็ไม่ต้องกลัวหักนะคะ
ครัวคุณต๋อย